อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้อัปเดตภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาผ่านรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ค่ะ ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมบันทึกเทปรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์โดยมีนางณัฐมนไทยประสิทธิ์เจริญเป็นผู้ดำเนินรายการณห้องสตูดิโอชั้นหนึ่งศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ดร.เกศทิพย์สุภาวานิชอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้กล่าวถึงภารกิจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยกล่าวถึงการระดมสภากำลังให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคใต้โดยการเปิดรับบริจาคสกรปันน้ำใจช่วยผู้ประสบอุทกภัยเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันเพื่อจัดทำถุงยางชีพและเครื่องอุปโภคบริโภคส่งต่อไปยังพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยพร้อมกำหนดแผนการฟื้นฟูหลังน้ำลดแบ่งเป็นสองระยะดังนี้ ระยะที่หนึ่งค่ะ สำรวจและประเมินความเสียหายของอาคารและสถานที่ ระยะที่สองฟื้นฟูระบบการเรียนรู้ของประชาชนโดยจัดการเรียนรู้ชดเชยในรูปแบบของ Flexible Education ทั้งออนไลน์ผสมผสานและรูปแบบอื่นๆที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ จากนั้นค่ะได้กล่าวถึงการดำเนินนโยบายของศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ Zero Dropout ติดตามตัวตนเพื่อเติมโอกาสในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษาผ่านโดเดมี่อย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงการเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปยังหอประชุมแบงคอกธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีทรงเปิดการประชุมวิชาการการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ เจ็ดสิบ พรรษามหามงคลเด็กและเยาวชนร่วมสืบสานการเกษตรรักสิ่งแวดล้อมซึ่งกรมส่งเสริมการเรียนรู้เข้าร่วมจัดนิทรรศการโดยนำเสนอผลงานแนวปฏิบัติที่ดีจากสถานศึกษา หก ด้านรวม แปด ผลงานหัวข้อการเกษตรที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม หนึ่งในผลงานที่นำเสนอได้แก่การแปรรูปใบพลูเพื่อเพิ่มมูลค่าสู่ชุมชนจากศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านโอโลคีบนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนิทรรศการดังกล่าวค่ะสะท้อนให้เห็นถึงการเชื่อมโยงการเรียนรู้อาชีพและวิถีชุมชนเข้าด้วยกัน ทั้งนี้สามารถรับชมรายการสกรวาไรตี้ในช่วงสกรอัปเดตกับดร.เกศทิพย์ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี Channel หรือรับชมผ่านทาง Facebook อี ที วี Channel ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ